กัญชาออกฤทธิ์ร้ายอย่าคิดลอง สวัสดีครับ ผมครูศิลาจากช่องสร้างภูมิคุ้มกันและทักษะชีวิตโดยดร.ศิลา คลิปนี้นะครับครูศิลาจะมาพูดถึงเรื่องกัญชาออกฤทธิ์ร้ายอย่าคิดลอง นะครับ แต่ก่อนที่จะนำเข้าสู่รายละเอียดเนื้อหาตามคลิปนี้นะครับครูศิลาจะพูดถึง กัญชาที่เกี่ยวข้องกับกฎหมายยาเสพติดบางประการให้นักเรียนทุกคนได้รับรู้และรับทราบกัน กล่าวคือกัญชาเนี่ยยังเป็นยาเสพติดประเภท 5 ตามพระราชบัญญัติยาเสพติดให้โทษพ.ศ. 2522 ทุกประการนะครับ เพียงแต่ว่าการปลดล็อกกัญชานั้น นะครับ กล่าวคือหากท่านใดต้องการที่จะปลูกกัญชาเพื่อ นำไปทำเป็นพืชเศรษฐกิจ ได้นั้นนะครับ จะต้องมีการขออนุญาตกับหน่วยงานทางราชการ ให้เรียบร้อยซะก่อนนะครับ จึงจะสามารถปลูกกัญชาให้ถูกต้องตามกฎหมายได้ ฉะนั้นนะครับ การปลูกกัญชาโดยที่ไม่ทำให้ถูกต้องนะครับ ไม่ ขออนุญาตให้ถูกต้องนะครับ ก็จะมีความผิดตามกฎหมายถูกดำเนินคดี ดังนั้นก็ ขอฝากตรงนี้เอาไว้นะครับ ทีนี้เราจะมาพูดถึง รายละเอียดตามคลิปนี้บ้างนะครับ ก็คือกัญชาเนี่ย เป็นพืชล้มลุกนะ เป็นพืช ประเภทเดียวหรือจำพวกเดียวกับต้นหญ้า ซึ่ง จะเกิดขึ้นได้ง่าย โดยเฉพาะในพื้นที่เขตร้อน และประเทศไทยเราเองเนี่ยก็เป็นประเทศที่อยู่ในพื้นที่เขตร้อนใช่ไหมครับ ฉะนั้นการปลูกกัญชาเนี่ยจึงไม่ใช่เรื่องยาก และลักษณะของต้นกัญชานั้นนะครับ จะมี ความสูงอยู่ประมาณ 2-4 ฟุต ส่วนของใบของมันเนี่ย มันจะแยกเป็นแฉก นะครับ ใบหนึ่งอ่ะก็จะมีอยู่ประมาณ 5-8 แฉกนะครับ แล้วก็ขอบใบอ่ะมันจะมีรอยหยักคล้ายๆกับ ใบของต้นมันสำปะหลัง นะครับ ส่วน ดอกช่อของกัญชาเนี่ยเขาก็จะขึ้นตามง่ามของต้นกัญชานะครับ ทีนี้เราจะมาพูดถึงในส่วนของวิธีการนำไปเสพบ้าง คนเสพกัญชาโดยทั่วไปเนี่ยนะครับเขาจะนำในส่วนของกิ่งก้านใบนะและยอดช่อดอกกัญชาเนี่ยนะครับ โดยจะเอาตรงส่วนนั้นนะไปเสพกัน ทีนี้วิธีการเขาทำยังไง วิธีการเนี่ยนะครับเขาก็จะเอาไปอบหรือตากแห้งนะครับ เมื่ออบตากแห้งเรียบร้อยแล้วนะครับเขาก็จะเอาไปบดนะหรือหั่น ให้เป็นผงหยาบๆนะครับ จากนั้นเนี่ยก็จะนำไปยัดไส้ในมวนบุหรี่เพื่อเอาไปเสพหรือไปสูบกัน นะบางคนเนี่ยก็เอาไปสูบ ที่เป็นบ้องกัญชา นะครับหรือเอาไปเคี้ยวนะเคี้ยวก็ได้ หรืออาจจะเอาไปเขาเรียกอะไรไปผสมลงในอาหารนะครับเพื่อนำไปรับประทานกันนะเช่น ใส่ไปใน เครื่องทำน้ำก๋วยเตี๋ยวเนี่ยนะก็เคยได้ยินอยู่หรือแม้กระทั่งเครื่องต้มยำเนี่ยก็มีนะครับก็มีที่เอาไปใส่กันแล้วก็นำไปรับประทานกัน นะทีนี้ มาพูดในส่วนของการออกฤทธิ์ของกัญชาบ้างคือจริงๆแล้วเนี่ยนอกจากกัญชาเนี่ยจะเป็นยาเสพติด ให้โทษตามกฎหมายแล้วนะครับ การออกฤทธิ์เมื่อเสพแล้วเนี่ย นะ มันออกฤทธิ์ผสมผสานหลายอย่างนะ ซึ่งต่างกับ ยาเสพติดชนิดอื่นๆที่อาจจะออกฤทธิ์เพียงแค่อย่างเดียวแต่ กัญชาเนี่ยออกฤทธิ์ผสมผสานกล่าวคือนะครับกัญชาเนี่ย จะมีการออกฤทธิ์ในลักษณะของการกระตุ้นประสาทนะ แล้วก็ออกฤทธิ์กดประสาทนะแล้วก็ออกฤทธิ์หลอนประสาท ฉะนั้นนะครับ กัญชาเนี่ย สารนะครับสำคัญที่ ทำให้กัญชาออกฤทธิ์ได้มากมายขนาดนี้นะครับก็คือสาร THC นะครับหรือสารเตตราไฮโดรแคนนาบินอลนะครับซึ่งสารตรงนี้นะครับสารตัวนี้มันจะอยู่ ในส่วนของยอด ช่อดอกกัญชานั่นเองนะครับทีนี้การออกฤทธิ์เขาออกฤทธิ์ยังไงก็คือเมื่อเราเสพไปแล้วเนี่ยเสพกัญชาไปแล้วเนี่ยนะครับ จะทำให้ผู้เสพเนี่ยมีลักษณะเป็นคนช่างพูดนะหัวเราะบางทีก็ไม่มีเหตุผลเนี่ยแหละครับ กัญชาเนี่ยไปออกฤทธิ์กระตุ้นประสาทแหละ นะครับเป็นคนช่างพูดหัวเราะไม่มีเหตุผลอะไรประมาณนี้พอสักพักหนึ่งนะครับ ผู้เสพเนี่ยก็จะเกิดอาการ เมาคล้ายๆคล้ายๆคนเมาเหล้าอ่ะ นะ เสื่องซึมง่วงนอนนะเหมือนไม่มีเรี่ยวมีแรงอันเนี้ยฤทธิ์ของกัญชาเนี่ยมันไปกดประสาทแล้ว นะครับแต่ถ้าเรานะครับหรือผู้เสพกัญชาเสพไปมากๆเนี่ยเสพกัญชาไปมากๆเนี่ย มันจะ ออกฤทธิ์ลักษณะของการหลอนประสาท นะครับหลอนประสาทแบบไหนก็คือผู้เสพจะมีลักษณะ เห็นภาพเนี่ยเป็นภาพลวงตานะครับหูแว่วมีความคิดสับสนแล้วก็ไม่สามารถควบคุมตัวเองได้นี่คือ ฤทธิ์ของการเสพกัญชา ฉะนั้นนะครับก็จึงขอฝากเอาไว้นะครับให้นักเรียนทุกคนเนี่ยได้รับรู้รับทราบว่ากัญชาเนี่ยการออกฤทธิ์ของเขาเนี่ยมากมายหลายประการเหลือเกิน ยาเสพติดบางอย่างออกฤทธิ์แค่ประการเดียวแต่ว่ากัญชาเนี่ยสามารถที่จะออกฤทธิ์พร้อมๆกันได้ถ้าเสพในปริมาณมากๆครูศิลาก็ขอฝากคลิปนี้เอาไว้นะครับให้พวกเรานะครับได้ศึกษา นะแล้วก็ลอง วิเคราะห์ลองคิดดูว่า เราควรที่จะไปลิ้มลองไปลองเสพหรือไปเสพกัญชาหรือไม่นะครับเพราะว่าแน่นอน ถ้าถูกจับได้ นะครับมีความผิดนะครับถูกดำเนินคดีนะครับหรืออาจจะเข้าสู่กระบวนการบำบัดนะครับหรือนะครับเสพไปมากๆก็จะทำให้สูญเสียสุขภาพส่งผลกระทบต่อการเรียนนะครับถูกจับนี่ก็ส่งผลกระทบต่อการเรียนเหมือนกันนะครับไม่ได้มีผลดีไม่ได้มี ส่วนดีอะไรกับชีวิตของเราเลยฉะนั้นนะครับ ก็อย่าไปทดลองอย่าไปเสพนะยาเสพติดทุกอย่างนะครับอย่าไปลองเสพหรืออย่าไปเสพเด็ดขาดนะครับเพื่ออนาคตของเรา เพื่อ ชีวิตที่ดีของเรานะครับแล้วก็เพื่อ จะได้ให้พ่อแม่เนี่ยหรือผู้ปกครองเนี่ยเขาไปทำมาหากินนะครับจะได้ไม่ต้องมาคอยหวาดระแวง มาคอยกลัวว่าลูกเนี่ยจะไปยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดหรือไม่และครูศิลาก็เชื่อมั่นว่านักเรียนทุกคนเนี่ยสามารถที่จะทำได้นะครับเพราะผมเชื่อมั่นในพลังบวกคุณ อย่าลืมกดติดตามและกดถูกใจเพื่อรอรับชมคลิปใหม่ๆที่เป็นประโยชน์และมีสาระจากครูขอบคุณครับ